สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สุผู้สุคนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็ว่ามันสิบ่ได้ของปู่พี่น้องเนาะมื้อนี้ปู่ได้มาซอยอยู่ สองสำนักพี่น้องปู่ทองกับปู่มงคลเนาะนะครับ ที่แรกว่าสิบ่ได้แล้วพี่น้องฝนฟ้าอากาศ แน่กะปรับปรุงแก้ไขสูตรใหม่แน่ นะครับ พอดี ปู่ทองกับปู่มงคลเฮ็ดสูตรเสร็จก็เลยส่งแนวทางมานะครับให้พ่อใจดีเอามาทำการแสดงให้พี่ให้น้องให้ได้พี่น้องพิจารณา ว่ามวลหรือบ่มวลพี่น้องนะครับเนาะ ปู่เพิ่นวางสั่นนะ วันที่ยี่สิบเก้าลาวพัฒนา ปู่มงคลได้พี่น้องเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าใส่วันที่กันพี่น้อง วันที่ ยี่สิบเก้านะครับ ปู่เพิ่นทรงให้มาทำการแสดง ยี่สิบเก้านะครับสค บ่แม่นก่อย่อเด้พี่น้องหนึ่งคนเดียวก็สิแม่นก่อย่อ นะครับ สองห้านะครับ หกแปดนะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลนะครับเนาะ ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่มงคล นะครับ นะครับลาวพัฒนาปู่มงคลพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างอีหยัง เดี๋ยวเรากลับไปเบิ่งกัน นะครับ วิ่งบนล่าง บน ล่าง แนวทางของเพื่อนพี่น้องว่ามันสิบ่ได้พุ่นละทั้งฝนฟ้าอากาศพายุเข้าแน่ ทางแนวทางเพิ่นก็หลุดแน่เพิ่นก็เลย ปรับปรุงปรับปรุงเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนตำราใหม่หาแนวทางดีๆมาทำการแสดงให้พี่ให้น้องเห็นให้พี่น้องได้หัวเราะให้ได้ยิ้ม แย้มแจ่มใสกัน วิ่งบนล่าง ของปูพี่น้อง วิ่งบนล่างของปู่นะครับสำหรับบนล่างของปู่เด้อ หก เม็ดเดียวแขนแขนพี่น้องเอ้ยแขนคักแขนแน่เด้อ นะครับแขนแขนเลยพี่น้องเอ้ย นะครับแขนบ่แขนก็เบิ่งเอาอันตัวแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาคำว่าแขน <laughs> นะครับเนาะ นะครับ ลาวพัฒนาปู่มงคลนะครับ พี่น้องมักกาจัดขัดกาพัน นะครับ แนวทางมีเขามีหลุดได้เสมอนะครับ บ่มีผู้ใดรู้มาก่อนนะครับนะครับนะ บ่มีผู้ใดรู้มาก่อนเด้อ อย่าไปเชื่อเขา พันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ก็อย่าไปเชื่อพี่น้องนะครับเนาะ มันเป็นแค่สูตรแค่ตำราเท่านั้นที่จะรู้ว่าสูตรและตำราจะมาหรือเข้าจะเข้าหรือหลุดแค่นั้นพี่น้องนะครับ ที่จะเห็นว่ามาหรือบ่มานะครับก็มีแต่สูตรมีแต่ตำราเท่านั้น ที่สิเป็นตัวบ่งบอกว่า มาจริง นะครับ มาบ่มาเข้าบ่เข้า ตำราเท่านั้นพี่น้อง นะครับ แนวทางพี่น้องเอ้ยของปู่มงคลนะครับ มักบ่พี่น้องนะครับอยู่กับพี่กับน้องเด้อพ่อใจดีก็เป็นแค่นำเสนอ นะครับ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะครับพี่น้องพิจารณา นะครับเนาะ มาหรือไม่มาเข้าหรือไม่เข้าหลุดหรือไม่หลุดพี่น้อง นะครับ พี่น้องมาเบิ่งชุด สามตัว ชุดสามตัวของปู่มงคลเด้อ ชุด สาม ตัว ชุดกัน นะครับ ชุดสามตัวชุดกันพี่น้อง ของ ปู่มงคลพี่น้องนะครับ ปู่มงคล นะครับ เพิ่นให้แนวทางตัวใดพี่น้อง สามตัว เก้า หก แปดพี่น้อง สองตัวตัดเลย หก แปดพี่น้อง นะครับ ตัวกัน เก้าหก เก้าแปด สวยสดงดงาม พี่น้อง นี่คือแนวทาง อีกหนึ่งทางเลือกพี่น้อง สุดสวยสวยสดพี่น้องบอกได้เลยว่าสวยสวยงามมาก สำหรับลาวพัฒนานะครับเนาะ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นเด้อ จะเป็นคนตัดสินใจ นะครับ เข้าหรือหลุดชอบหรือไม่ชอบ อยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นนะครับ เพราะจะดีก็เป็นแค่นำเสนอ ให้พี่ให้น้องนะครับ แต่แนวทางคนงามขนาดได้พี่น้องสวยงาม นะครับ เนาะ อยู่กับพี่กับน้องเด้อ ปู่มงคล นะพี่น้องนะครับ นะครับ พี่น้องครับวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลเลยพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างหก เม็ดเดียวแขนๆเลยพี่น้อง ชุดสามตัวเก้าหกแปดสองตัวที่เด็ดเม็ดเดียวคู่เดียวหกแปดพี่น้องชุดกันเก้าหกเก้าแปดพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เข่าหรือหลุดสองทุ่มครึ่ง วันที่ยี่สิบเก้ารู้ผลกันแน่นอนพี่น้อง ผู้ใดแคปหน้าจอขอให้มีโชคมีชัยขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ